สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในช่องของมินตานะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปชมงานลอยกระทงนะคะ ในแบบฉบับของเรากันดีกว่าทุกคนไปกันเลย
ทุกคนคือบรรยากาศแบบดีมากนะคะทุกคน คืออยากให้เห็นแบบว่ารอบข้างเพราะตอนนี้คือเราปฏิบัติหน้าที่ เป็นพยาบาลอยู่ค่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะแต่งตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนท้องฟ้าสวยมากจะมีดนตรีสดด้วยนะคะ ริมน้ำ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเที่ยวงานกับเอิงแล้วก็พัทยาค่ะทุกคน
มันไม่ใช่โขน
มันคือ
ตุ๊กตาเอ่อ
คล้ายๆหนังตะลุงอะแต่ว่า
ใช่เราจะไปดูกันเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีคนเลยนะ ว่างแบบ
บางคนอาจจะเดินเข้าไปไม่ถึงไง
แล้วเราก็จะตรวจใหม่ สีแบบมินิมอลมากน่ารักมากเลยน่ารักอันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยอะไรรังไข่ไข่นกกระตาแต่ว่าทำเบรคฟาสต์
ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาสนใจอยากซื้อตุ๊กตา
แกแบบน่ารักอ่ะแต่อันเดียวน่ารักกว่า อุ้ยอุ้ยอินเสิร์ตพระจันทร์ได้ไหม คนก็คือว่าเราอะทำงานมาเสร็จใช่ไหม แล้วเราแบบไม่ได้ขายสวยเลยค่ะ ก็คือทุกคนก็จะแบบถ่ายรูปกันนะคะ อย่างเช่น สองคนตรงนู้น เห็นไหมสองคนตรงนู้นก็คือถ่ายรูปกัน แล้วก็ แต่ว่าเราอะแบบว่า ไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดนะคะ ทุกคนก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็จริงๆมันก็จะมีงานที่เราพาไปดูก็คือตรงนู้น ที่จริงงานของเรามันค่อนข้างใหญ่นะคะ แบบว่ามีตรงนู้นแล้วก็มีตรงนู้นอยู่ด้วย แล้วก็มีตรงวัดตรงนู้นด้วยนะคะ เราจะไปกันตรงนู้นนะคะ
นี่เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ทุกคนคะก็คือว่าถ้าเราจะต้องไปดูกระทงบกข้างในนะคะ เราก็ต้องต่อคิวค่ะทุกคนเขาก็จะนัดไปเป็นรอบเป็นรอบไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะเราก็จะต้องรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทุกคน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนกลับกันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคนก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เราก็หิวข้าวด้วยค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันก่อนเลยค่ะ แต่ว่าตอนกลับก็คือต้องเดินค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเราจอดรถอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ค่ะทุกคนเราก็เลยต้องเดินนะคะ ใช้แบบเวลาเดินค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปกินข้าวที่ เอ่อไปกินสุกี้นะคะ อยู่ที่ฝั่งกลางสะดานนะคะ ก่อนกลับนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ
เลิศเขาอะเขาชอบนะ
ทุกคนคะเราลืมอัดตอนช่วงแรกค่ะทุกคนเราก็ได้ดูช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือที่จะบอกเลยก็คือว่าร้านนี้นะคะขอแนะนำค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ น้ำจิ้มก็จะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่เราก็ขอแนะนำนะคะ อร่อยมากๆ
เออดีมากดีมาก
ซื้อโคอิเตะครบสามร้อยสองแก้วครบสามร้อยและสาม